ว้า ขับรถมาจากหาดใหญ่ไม่รอดแล้ว นี่น้องดื่มฉลามก่อน ชื่นใจ
ช่วงนี้ ช่วง ฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้ผลิ ช่วง ก็บรรยากาศในเมืองถนนคนเดินครับทุกคน ก็เนี่ย ลิงก็วิ่งลงมาจากภูเขาครับทุกคน เนี่ย ลิงลงมาจากภูเขา แล้วก็บางทีก็ นู่นนู่นนู่น จุดนู้น โอ้ เยอะมาก นู่นนู่นนู่น ลิงมันมาคว้าหมดแหละทุกคน เนี่ยมีสนามฟุตซอล แล้วก็สนามบาสครับทุกคน แล้วก็เนี่ยครับ เขาจะมาขายของกัน วันนี้ตรงกับวันเสาร์ต้นเดือนครับทุกคน วันเสาร์ต้นเดือนครับ แม่ค้าจะมาขายของ เป็นถนนคนเดินนะครับทุกคน ถนนคนเดินเมืองพัทลุงนะครับ แม่ค้าก็มาลงแบกระดินกันเยอะมากครับทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศในตลาดกันดูนะครับ ไป โอ้โห นี่ครับ แม่ค้าก็จะมาลงของครับ โอ้ เต็มเลยครับทุกคน พวกเสื้อผ้า ส่วนมากจะเป็นกางเกงผู้หญิงครับทุกคน กางเกงผู้หญิง ผู้ชายไม่ค่อยมีครับ ถนนคนเดินเมืองพัทลุงมีต้นเดือนครับ เสาร์อาทิตย์ต้นเดือน แม่ค้าก็เริ่มจะมาลงของกันแล้วครับ 50 50 ก็มีนะครับ โอ้โห นี่ครับสนามฟุตซอลครับทุกคน จะมีสนามฟุตซอลด้วย ตอนเย็นน้องๆหนูๆวัยรุ่นก็จะมาเล่นฟุตบอล เล่นฟุตบอล ก็สนามบาสจุดนู้นนะครับ ทุกคน นู้นเขา โอ้ กางเกงตัวนี้สวย โอ้โห นี่สายรองครับทุกคนสายรอง จุดนี้ก็ นะครับแม่ค้าก็เริ่มทยอยลงของนะครับสายรองสายหลักก็จะเป็นถนนสายหลักนะครับจะเป็นถนนฝั่งครับทุกคน ถนนฝั่งนี้แม่ค้าก็ทยอยลงของนะครับทุกคน นี่สายหลักจุดนี้นะครับทุกคน
เอาอะไรนะกิโยมนะ สมัยนี้กิโยม
เออเอา
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง มาเยอะ
<laughs>
สอง โอ้
ไม้ได้ต่ำกันนี่
โอ้ สอง สองโอบกับ เม็ดหนึ่งสองโอบเม็ดโอ้โหก็ตกประมาณ เกือบ5 เมตรเนี่ยทุกคน โอ้โหต้นไม้ใหญ่เลยนู่น ต้นไม้ต้นใหญ่เลยนะครับทุกคน สองโอบกว่า โอ้หลายเม็ดเลยครับต้นใหญ่เลย ครับก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่พัทลุงหลังจากที่ตะกี้ฝนตกครับทุกคน ก็ฝนตกนะครับมืดมืดแต่ตอนนี้ก็เวลาตอนนี้6 โมงกว่าครับจุดนู้นก็สถานีตำรวจนะครับทุกคนก็นู้นทางไปแต่ก่อนจะเป็นเรือนจำเก่าครับทุกคนเนี่ยวันนี้ก็จะมีตลาดนะโอ้พวกนะครับมาเปิดหมวกจุดนี้ครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยว ผมจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศในตลาดดูครับเพราะว่า ไม่มาจะนานนะครับคลิป ถนนคนเดินเมืองพัทลุงครับตอน ช่วงต้นเดือนครับทุกคนช่วงต้นเดือน เนี่ยก็จะมีของขายมากมายครับทุกคนเนี่ยของขายพวก เสื้อผ้ามือสองอะไรก็มีครับนี่ ครับ ก็ฝนตก ตะกี้ฝนตกก็โอ้ตกหนักเลยครับเรียกว่าไม่ได้ขายแล้ว แต่ก็โอเคได้ขายครับนี่ร้านผู้ใหญ่ครับทุกคน ผ้ากระเป๋ากางเกงครับทุกคน แล้วก็จุดนี้ก็เป็นเนื้อทอดหมูทอดนะครับ ทอดหมูทอดนะครับ ของเยอะเลยครับถนนคนเดิน ต้นเดือนครับต้นเดือนเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนครับนี่ชุดกีฬา ของพี่ยอดครับพี่ยอดเขาครับตะกี้ก็ขายตะเกียงเจ้าพายุไปพวกมาเอาไป3 ตัวครับทุกคนนี่มีกระทะ โอ้นี่กระทะนูนนั่งขายอยู่นะครับทุกคนนี่กระทะขายไปแล้วนะครับ ขายไปแล้วตะเกียงเหลือแต่กระทะนะครับ จุดนี้ครับใต้ต้นไม้ครับทุกคนโอเคเดี๋ยว เดินชมบรรยากาศเรื่อยๆครับไหนๆก็มาแล้วก็ มาชม บรรยากาศเมืองพัทลุง ตอนค่ำๆนะครับทุกคนนี่ นี่ ผ้า10 บาท20 บาทก็มีครบเลยนะครับ เนี่ยมีครบ ก็วันนี้ว่าง ตลาดจะว่างหน่อยนะครับเพราะว่าฝนมันตกแม่ค้าก็เก็บของกันนะครับ นี่พวก อันนี้ร้านขนมอิสลามครับทุกคนนี่ขนมอิสลาม นี่ดูขนมน่าทานครับ โอ้ว่างเลยจุดนี้นะครับ เราวันนี้ตรงกับฮานวินเทจด้วยนะครับ ฮานวินเทจของเมืองพัทลุง ก็จัดอยู่หน้าแถวโลตัสนะครับ นี่ครับรองเท้ามือสองครับเนี่ยเท้าสวยๆเลย ของเด็กก็โอเคเลยครับนี่โอ้ยสวยๆเลยนะครับ ของเด็ก คู่สวยๆงามๆเลยนะครับตอน โอ้ของเด็ก สวยๆเลยนะครับ วันนี้เสื้อผ้าโหเสื้อผ้า20 20 20ทั้งราวเลยครับทุกราวเลยครับ20 บาท20 บาทนะครับ20 บาทผ้าเด็กก็มีนะครับนี่20 บาท20 บาท วันนี้คนจะ นี่น้องขายขนมนะครับ ที่จะโล่งๆสักหน่อยครับวันนี้เพราะว่าครับ
ไม่ได้
ถนนคนเดิน พัทลุงก็จะมีต้นเดือนครับต้นเดือน หลังจากฝนตกหน่อยก็ แม่ค้าก็จะจางผู้คนก็จางๆหน่อยเพราะว่ามันมีตลาดซ้อนด้วยวันนี้ มี อันวินเทจด้วยครับ ตะกี้ในซอยนี้คนก็โอเคนะครับ ก็ตอนเย็นๆแต่ว่าถ้าเหมือนฝนไม่ตกแม่ค้าจะมาลงของกันเต็มเลยนะครับคนในซอยเนี่ย ซอยเรือนจำเก่านะครับ ฝั่งโน้นครับเรือนจำเก่า คนยังแน่นอยู่เลยนะครับตัวนู้นคนยังแน่น ครับจุดสามแยกคนแน่นเลยนะครับตัว โน่นเสื้อผ้ามือสองนะจุดนี้ก็โอ้โหคนเยอะนะครับ คนเยอะ ระวัง คนเยอะนะครับทุกคนนี่ จ้างโอ้ไก่ดิบไก่ดีนี่โอ้โหร้านผลไม้ของพวกนี่ครับไก่ดิบอ่ะ ครับไก่ดีนะโอ้ไก่ดิบไก่ดีนี่ของเตรียมานอยู่หัวมุมเลยครับทุกคนผลไม้ครับเจ้าใหญ่เลยครับทุกคนเจ้าใหญ่เลยนะครับ นี่ของขายมากมายเลยครับทุกคนนี่ของขายมากมายเลยที่ถนนคนเดินครับ คนเดินโอ้โหคนเยอะครับทุกคนคนเยอะมาก เนี่ยไก่แซ่บก็มีครับไก่แซ่บ เมืองพัทลุงมีของกินเยอะนะครับตัวนี้ ส่วนนี้จะเป็นโซนอาหารนะครับตัวนี้โซนอาหารนี่อิสลามตัวนี้อิสลามก็น่าทานนะครับ เดี๋ยวจะมาอุดหนุนหน่อยนะครับเคบับนะครับ ก็ไม่ได้มาจะนานครับทุกคนนี่ไม่ได้มาจะนานหลายคลิปเลยครับทุกคนนี่ ของน่าทานนั้นเลยครับทุกคน บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยว ไอ้ผัดไทยครับทุกคนผัดไทย นี่ครับ นี่ผัดไทย พวกข้าวแกงก็มีครับทุกคนข้าวแกง ครับ ไข่ปลา โอ้โหนะครับ สายตรงมาเลยนะครับจะเป็นเนี่ยโซนนี้จะเป็นสามารถจะเป็น โซนอาหารครับตัวนี้โซนอาหารมีครบเลยครับนี่มีครบเลยปลาย่างอะไรนะครับนี่ ปลาย่างโอ้โหนะครับ นี่ครับ
สวัสดีพี่ทุกคนนะครับผม ให้กำลังใจพวกเราได้นะครับผม
นี่ หลายคลิปแล้วครับที่ไม่ได้มา ทำคลิป IFC ได้ชมเมืองพัทลุงครับก็วันนี้ก็ได้โอกาสก็มาเดิน ช็อปชมสินค้ามากมายครับจุดนี้ก็จะเป็น อะไรอะครับจุดนี้ก็เป็น ที่เทศบาลนะครับ ดับเพลิงครับทุกคนนี่ดับเพลิงเมืองพัทลุงครับถ้าตรงไปก็จะไปออกตลาดสดสถานีรถไฟครับทุกคนเนี่ยสถานีรถไฟ ถนนก็จะปิดนะครับปิดฝั่งนี้ครับทุกคนฝั่งนู้นจะวิ่งได้เลยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเดินเข้าไปชมด้านในต่อครับ ตัว ข้างบนครับจะเป็นที่ออกกำลังกาย น้องๆมาเล่นฟุตบอลฟุตซอลครับทุกคน พวกแบกกระดินนะครับพวกมุมนี้จะเป็นพวกแบกกระดินเป็นรถ ของเล่นญี่ปุ่นนะครับทุกคน นี่ของเล่นญี่ปุ่น นะครับ อันนี้กระเป๋า กระเป๋ามือสองครับทุกคน
เนี่ยแน่นอน
150 150โอ้โหเสื้อผ้าก็มีครับกางเกง เสื้อผ้าแบบผ้าหัวผ้าเลยครับทุกคน
มะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกล บ้าน คิดถึงและพี่จึงได้
นี่ครับรองเท้าครับรองเท้ามือสอง คู่150 150ผมมาซื้อประจำร้านนี้ครับ ขายดิบขายดีครับในพัทลุง โอ้ยโปมา มีอะไรบ้าง ใกล้ดีไหม เงียบนะ
ตกก็เลย
คุณตกมาหมดเลย
เราไปอ่านวินเทจกันแล้วก็กัน
ไม่ เดี๋ยวตัวเดียวก่อนก้าวไป
เราไปจองยังล็อกเลย
ไม่เลยไปดำก็ได้โย
พี่ดำก็
ไปดำอยู่นั่น ต้องเขาใจนั่น โตกัน นะครับรองเท้าครับทุกคน ผ้าสวยๆเลยครับทุกคนเนี่ยผ้าใครที่มาเที่ยวพัทลุงก็มาได้นะครับมาหาเสื้อผ้าแบบถูกๆครับทุกคน เสื้อผ้าถูกๆไม่แพงครับไม่แพงครับอยู่หน้าสวนเฉลิมพระเกียรติครับว่าให้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมโจ้เสียงทองวันนี้ครับ
นั่นนะแล้วขายดีไหม
ก็มา ขายดีครับวันนี้
ขายดีนะโอ้โห
แต่ว่ามันอุปสรรคคือฝนตกนิดหน่อยสองครั้งก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
เป็นไงฝนตกเหรอ โอ้โหฝน เสียดายนะแต่ว่าฝนตกต้นเดือนด้วย
นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ ครับก็ขายดีวันนี้ ยอดขายก็ประมาณ 4,000 กว่า
โอ้ที่มันโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยแล้วไม่ไปที่ฮันวินเทจเหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาชวนแล้วก็ดูอาการเก็บตังค์ก่อนพี่ดำใช่ไหม
ได้ ไปดำเดี๋ยวสักพักเก็บของเดี๋ยวไปเที่ยวนู้นดีกว่านะ
เก็บผมไป เดี๋ยวไปโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเคโอเคครับครับครับขายดีขายดีนะ
ครับผม
ครับครับครับ นี่ครับ โจเสียงทองนะครับเนี่ยเขาจะขายเสื้อผ้ามือสองด้วยนะครับเสื้อผ้ามือสองแล้วก็มีครบเลยเขาไปเล่น ดนตรีด้วยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวไปกันเดินต่อไป โน่นด้านบนเป็นเครื่องเล่นออกกำลังกายครับน้องๆก็เล่นกีฬาด้วยนะครับ เนี่ยจะมีสนามฟุตซอลด้วยด้านบนนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปชมน้องๆเล่นฟุตซอลดูด้านบนนะครับไป เนี่ยน้องๆจะเล่นฟุตบอลด้วยนะครับฟุตบอลจะมีสนามฟุตบอลด้วยนะครับ นี่ทั้งสนามฟุตบอลแล้วก็ด้านล่างจะเป็นตลาดโอ้โหวันนี้จัดชุดใหญ่เลย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขายดีป่ะขายดีนะดูท่าทางโอ้โห
อุ้ยเก็บสามรอบสองรอบแล้วฝนตก
สามรอบแล้วนะ ได้ของสวยๆนี่
เปิด กับ
อ๋อเนี่ยมาได้เลยนะครับใครที่มาเที่ยวพัทลุงเที่ยวถนนคนเดินก็เนี่ยมาได้เลยมาหาหัวผ้ามีครบทั้งหัวทั้งหางมีครบเลยนะครับทุกคนนี่ น้องก็จะขายประจำอยู่ที่จุดนี้ตรงข้ามสนามฟุตซอลครับทุกคนโอเคไปเลยนะขายดีขายดีครับ นี่ครับผ้าสวยๆเลยครับทุกคน นี่ครับของน้องก็ ขายดิบขายดีเลยล่ะนี่ผ้าวัวครับ ก็เดินจับของบางทีก็ไปนครบ้างไปจับหาดใหญ่บ้าง ครับหมวกก็สวยๆนะครับหมวก สวัสดีครับไหนแล้ว ไหนไปไหนนี่ โอ้ โอ้กุมแต่นี้นะ โอ้กุมไม่ได้นะกุมแต่นี้ต่อ โอเคไปแล้ว ทำคลิปหน่อยหนึ่ง โอเคไป นี่ครับ พวกอาหารอะไรมีครบเลยครับทุกคนมีครบเลยนะครับ นี่ของน้อง ครับสวัสดีจ้า ขายดีเปล่า แล้วไม่ไปงานนู้นด้วยเหรอ อ๋อ ครับไปเลยนะขายอยู่ขายดีนี่ของน้องทานอร่อยมาอุดหนุนบ่อยเมื่อก่อน ก่อนก็มาซื้อนะครับขายดีขายอยู่ที่สถานีรถไฟด้วยนะครับ โอเคไป เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูตามแยกนู้นหน่อยมืดๆพอมืดๆก็จะเริ่มทยอยเก็บแล้วครับนนเขาเริ่มทยอยเก็บกันแล้วในซอยนะครับ ในซอยจุดนี้ครับก็เริ่มทยอยเก็บเพราะว่าไม่มีไฟครับทุกคน โอ้ยเสียงจะดังมากเลยจุดนี้ครับทุกคน นี่วันนี้ นี่ถ้าตอนเที่ยงๆนะครับแม่ค้าจะมาลงของกันเยอะนะครับจุดนี้แม่ค้าลงของกันเยอะตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บกันแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าด้านบนนี้ บางคนก็ไม่มีไฟไม่ใช้ไฟบ้างนะครับ
นี่ตุ๊กตาตัว
นี่ครับก็ไม่เดินแล้วครับก็ เนี่ย ครับก็เดินย้อนกลับครับทุกคน เดี๋ยวเดินย้อนกลับโอเค อ๋อนี่ไก่ก็มีครับ อ๋อไก่ก็มี
แล้วก็เลยจ้าไม่เล็ก 10 บาทเลยค่ะ
ครับเอาไก่ดีกว่า ทำไมเท่าไหร่ครับครับ
ไม่ 10 บาทจ้า
10 บาทแล้ว10 บาทนะอาหารมุสลิมครับทุกคนอาหารมุสลิม เอาสัก4 ไม้เอา4 ไม้ครับ โอเคครับ
ไม่แดงใส่เครื่องตัวแรกไหมคะ
ใส่เลย ครับเนี่ยอาหารมุสลิมก็ไก่ย่างครับ บังชามินนะครับทุกคน นี่ร้านหัวมุมเลยนะครับ หมูย่างสดๆกันเลยขายที่ไหนบ้างนี่ครับ
ค่ะอยู่ตลาดสถานีตอนเย็นค่ะ
อ๋อสถานีเอ้ย
เอาข้าวเหนียวด้วยไหมคะข้าวเหนียวห่อ 5 บาท
ข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวเท่าไหร่ครับ
เอาหนึ่งห่อใช่ไหมคะ
ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ สองห่อสองห่อ
2 ห่อ 50ค่ะ
เดี๋ยวนะ ครับ ครับครับนี่ครับครับได้เลยครับเนี่ยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไก่ย่างแบบสดๆกันเลยนะครับทุกคนนี่โอ้โหแบบ
แต่ก็เลย เลยจ้า
ย่างแบบ
ก่อนได้นะ
โอเคไปแล้วนะครับ ไป ขายดีไหม
ขายดี
ขายดี <laughs> ร้านนี้ขายดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงร้านนี้ก็ร้านประจำเลยขายดีโอ้เดี๋ยวนี้ได้ที่ประจำเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
เขาส่วนมากเขาจะไม่มาก็เลย
อ๋อได้ กล่องเท่าไหร่แล้วนี่
กล่อง10 บาทค่ะ
เอาสักกล่องหนึ่งอุดหนุนดีอุดหนุนดีไม่ได้ อะไรก็ได้รวมๆด้วยอันนี้นี่ครับอันด้วยกาแฟ กล่อง10 บาทเองเหรอ โอ้โหขายถูกจัง
โลแล้ว
แล้วจะมีกำไรเหรอเนี่ย มีเหรอ
ทำได้
10 บาทเหรอ <laughs> โอเคจ้าไปเลยนะครับขายดีขายดี นี่ครับโอ้โหนี่ครับของน้องครับกล่องละ10 บาท10 บาทเองครับทุกคนนี่ขายดีขายดีเนี่ยผมก็อุดหนุนแล้ว เนี่ยโอเคไปกันต่อไป
โหวันนี้ก็เนี่ยครับได้มาเยอะเลยครับทุกคนได้ทั้งขนม พร้อมเลยครับทุกคนนี่ได้แล้วก็ไก่ด้วยนะครับทุกคนเราจะได้เดินทาง ต่อครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่ก็จะไปเขาชัยสนนะครับทุกคน โอ้โหคนเยอะนะครับแต่ว่าฝนมันตกนะครับทุกคนฝนมามืดอีกแล้วนู่น มืดมืดมืดอีกแล้วโอ้โหนู่นครับทุกคน นู่นมืดมืดจีเลยนะครับทุกคน โอ้โอเค เดี๋ยวเดินต่อไป โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ นี่ครับ ก็ฝนตกนะครับทุกคน ก็ฝนตก เราทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดินทางไปที่โรงแรมนะครับทุกคนโอ้โหฝนตกไปแล้วนะครับ ครับก็ตอนนี้เดินทางมาถึงนะครับมานอนพักโรงแรมก่อนนะครับคืนละ300นะครับแกรนด์โฮเทลนะครับ เปิดห้องนะครับไป นะครับถึงแล้วครับทุกคนนี่ กับห้องกว้างขวางเลยครับทุกคนมี เนี่ยที่นอน โซฟา ทีวี กระจกบานใหญ่ครับทุกคนนี่ทีวี นะครับทุกคนตู้เย็นด้วยนะครับตู้เย็น โอ้โหห้องน้ำอ่างน้ำพร้อมเลยครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวขอนอนก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ